เสน่ห์จันทร์นิยายเสียงขอส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังทหารหาญและพี่น้องชาวไทยที่อยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาและขอส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องทางภาคเหนือที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ ตอนที่สิบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขณะขับรถมุ่งหน้าสู่ที่ทำงานพาให้เตชินเลื่อนนิ้วมือใหญ่ของเขาลงไปประทับบนปุ่มเล็กๆของแฮนด์ฟรีก่อนเสียงของเลขานุการหนุ่มใหญ่จะดังลอดเสาเครือข่ายมา
บอสครับ คุณจอมขวัญมาขอพบครับ ตอนนี้นั่งรออยู่ที่มุมรับรอง
โจ้รายงานผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยคำพูดรัวเร็ว น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความร้อนรน
ขอบคุณครับคุณโจ้ อีกห้านาทีผมจะไปถึง
ชายหนุ่มเอ่ยออกไป แม้จะตังหงิดตังหงิดใจกับชื่อของจอมขวัญ แต่เขากลับคิดว่าจอมขวัญที่เลขานุการหนุ่มใหญ่ของเขาเอ่ยถึงคงเป็นจอมขวัญลูกค้าของบริษัท แต่แล้วชายหนุ่มก็ได้ประจักษ์ว่าเขาคาดผิดไปถนัดเมื่อหญิงสาวที่ชื่อจอมขวัญแขกของเขา เป็นจอมขวัญเดียวกับหญิงสาวผู้ที่เขาเคยย่ำยีหัวใจของเธอจนแหลกสลายอย่างไร้ความปราณี เพียงเพราะความเกลียดผู้หญิง ความต้องการลงทัณฑ์ผู้หญิงทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิตของเขา เมื่อครั้งที่ชายหนุ่มยังเป็นเพียงนักศึกษาหนุ่มในรั้วมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งของประเทศ
คุณมาที่นี่ทำไม
เตชินเอ่ยถามเสียงเรียบ ไม่ได้รู้สึกผิดบาปกับการกระทำของตนเองเลยแม้แต่น้อย ขวัญอยากจะมาเยี่ยมเยียนคุณบ้างไม่ได้หรอคะเตชิน จอมขวัญตอบ
คงไม่ได้หรอกครับ ผมมีงานต้องทำ ไม่ว่างจะมาต้อนรับคุณหรอกครับ
เขาตอบออกไป ดวงตาสีดำสนิทฉายแววเย็นชา แค่คุณให้เลขาของคุณรับรองขวัญไม่ไล่ขวัญออกจากออฟฟิศของคุณ แค่นี้ขวัญก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ จอมขวัญเอ่ยเสียงเครือ แม้ในใจนั้นจะเดือดปุดๆด้วยความแค้นก็ตาม
อย่าสำคัญตัวเองสิครับ ผมรับรองลูกค้าของผมอย่างดีทุกคนเสมอ คนอย่างผมแยกแยะออกว่า เรื่องไหนเป็นเรื่องงาน เรื่องไหนคือเรื่องส่วนตัว
เขาตอบกลับเสียงเย็น น้ำเสียงนั้นเจือไปด้วยความเย้ยหยันอยู่ในที จอมขวัญกัดริมฝีปากของตนเองแน่นจนรู้สึกเจ็บ นี่ถ้าไม่มีงานสำคัญที่เธอต้องเจรจากับเขา จอมขวัญคงไม่มาที่บริษัทนี้ให้เสียเวลาเลยแม้แต่วินาทีเดียว
คุณไม่ต้องพูดจาอ้อมค้อมหรอกครับ คุณจอมขวัญ มีอะไรก็รีบๆพูดมาดีกว่า
มีคนต้องการซื้อเกาะพลุนอกของคุณ จอมขวัญโพล่งออกไป หลังจากใช้เวลาตัดสินใจชั่ววินาที
ผมไม่ขาย
ชายหนุ่มปฏิเสธทันควัน คุณอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธสิคะเตชิน คุณยังไม่รู้เลยว่าใครที่ต้องการซื้อเกาะของคุณ
ผมไม่อยากรู้ ต่อให้มีเทวดามาซื้อ ผมก็จะไม่ขาย ธุระของคุณมีเท่านี้ใช่ไหมครับ เชิญ
เขาไล่ไกลๆ จอมขวัญชะงักงันไปครู่ คุณคงต้องการเวลาตัดสินใจ ลูกขวัญจะมาหาคุณอีกครั้งนะคะ จอมขวัญตัดบทก่อนเป็นฝ่ายเดินออกไปจากมุมรับรอง ทิ้งให้เตชินระบายลมหายใจหนักๆอยู่เพียงลำพัง เป็นครั้งที่เท่าไหร่ในรอบหลายปีกันนะ ที่เขาแสดงท่าทีเกลียดผู้หญิงออกไปเช่นนี้ เขาปากร้ายกับเธอได้อย่างไม่อยากเชื่อตัวเองเลยว่าเขาจะทำได้ ความจริงชายหนุ่มก็พอจะรู้หรอกนะว่า ความเป็นสุภาพบุรุษคืออะไร และต้องทำอย่างไร แต่ในทางปฏิบัติเขากลับไม่เคยทำได้สักที คงเพราะความเจ็บปวดรวดร้าวแต่หนหลังนั่นละกระมัง ที่ทิ้งร่องรอยย้ำเตือนให้เขาต้องทำอะไรสักอย่าง โดยไม่เคยคิดว่าจะมีใครเสียใจกับการกระทำของเขาเลยแม้แต่น้อย ณ เกาะพลุใน อันเป็นเสมือนอาณาจักรส่วนตัวของมิสเตอร์ชอนเอลิเซ่ ราชายาเสพติดระดับโลก บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ ยืนตระหง่านท้าแดด ท้าคลื่นลม เหล่าสมุนในชุดยูนิฟอร์มสีดำตัดกับสีขาวของตัวบ้าน ลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยให้ผู้เป็นนายอย่างแน่นหนา ยากนักที่มดสักตัวจะล่วงล้ำเข้ามาได้
มันกล้าปฏิเสธ ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครต้องการซื้อเกาะ เอาไงดีครับนาย
อาเธอร์ สมุนคนสนิทของมิสเตอร์ชอน ขอความเห็นจากผู้เป็นนายที่ยังคงนั่งจิบไวน์อยู่ภายในห้องนั่งเล่นของบ้าน
เอาไว้ผ่านวันประชุมลับก่อน แล้วค่อยเริ่มเจรจากับมันอีกที
มิสเตอร์ชอนแสดงท่าทีไม่เป็นเดือดเป็นร้อนนัก ทั้งที่ต้องการเกาะพลุนอกไม่น้อย ประโยชน์อะไรเล่าที่เขาจะกระโตกกระตากให้ทางการไทยรู้ตัว สู้เขาใจเย็นๆ รอให้เจ้าของเกาะพลุนอกกินยอมโดยดุษฎีจะไม่ดีกว่าหรือ เตชิตมองหน้าผู้เป็นพี่ชายอย่างพินิจพิเคราะห์ เมื่อเห็นเขากลับมาที่บ้านได้ท่าทีเงียบขรึมกว่าปกติ เตชินพูดกับเขาแทบนับคำได้ตั้งแต่ก้าวลงจากรถ กระทั่งบนโต๊ะอาหารเย็นมื้อนี้
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับพี่
ในที่สุด เตชิตก็ทน ในที่สุด เตชิตก็ทนเก็บความสงสัยเอาไว้ไม่อยู่ จนต้องเอ่ยถามออกไป
จอมขวัญมาพบฉันที่บริษัทนะ
เตชินตอบสั้นๆ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการกระตุ้นต่อมสงสัยใคร่รู้ของเตชิตให้ทำงานหนักกว่าเดิม
แล้วไงต่อพี่ เขาบอกฉันว่ามีคนต้องการซื้อเกาะพลุนอกของเรา แล้วพี่ว่ายังไง ฉันไม่ได้อยากรู้ว่าใครอยากซื้อ เพราะฉันไม่คิดจะขายมันอยู่แล้ว แล้วคุณขวัญเขาว่ายังไงกับพี่บ้างครับ เรื่องที่พี่เออ เข้ามาเรื่องงานอย่างเดียว และถ้าจะให้ฉันไปขอโทษเขา เรื่องที่ฉันปฏิเสธเขาอย่างไร้เยื่อใยแล้วก็ บอกตรงๆว่าฉันไม่เคยคิดจะทำ ในเมื่อเขากล้าเดินเข้ามาหาฉัน เขาก็ต้องรับผลการกระทำของตัวเองไป
เตชิตพยักหน้ารับคำตอบนั้นของผู้เป็นพี่ชาย จริงอย่างที่เตชินว่า หากจอมขวัญไม่เดินเข้ามาในชีวิตของเขา ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเขาเกลียดผู้หญิง หล่อนคงไม่ต้องเจ็บปวดเช่นนี้ แต่หล่อนกลับเดินเข้ามาเพื่อเล่นกับรอยร้าวในใจของเตชิน
เรื่องที่พี่ไม่สบายใจพี่ก็ได้เล่าแล้วถ้าอย่างนั้นพี่ก็ยิ้มหน่อยนะทำหน้าเหี่ยวแบบนี้ไม่หล่อนะ
เตชิตยักคิ้วหลิวตาเป็นเชิงล้อ หวังเพียงให้ผู้เป็นพี่ชายยิ้มบางๆที่มุมปากก็ยังดี
เออเออ
เตชินรับปากส่งๆก่อนจะตักข้าวใส่ปากเคี้ยวตุ้ยๆตามด้วยการจิบน้ำ
พี่พร้อมจะไปเที่ยวเกาะขามกับผมหรือยังอ่ะ
เตชิตเปลี่ยนประเด็นเมื่อเห็นว่าพี่ชายยังคงตีสีหน้าขรึมไม่ต่างจากเดิม
อืม ฉันเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ดีมากต้องอย่างนี้สิถึงจะสมเป็นพี่เตชินพร้อมเสมอสำหรับการออกนอกสถานที่ ว่าแต่แกเถอะถามแต่คนอื่นแล้วแกล่ะเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าเรียบร้อยหรือยัง ยังเลยพี่
เตชิตยิ้มแห้งๆ
ถ้าอย่างนั้นแกก็ไม่ต้องเก็บโน่นเก็บนี่หรอกเพราะฉันเก็บเผื่อแกเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับพี่
เตชิตยิ้มกว้างขวางเต็มใบหน้า ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่เตชินจะเก็บกระเป๋าให้ผู้เป็นน้องชาย เพราะเขาได้ทำหน้าที่ดูแลทุกเรื่องของผู้เป็นน้องชายแทนบุพการีมาหลายปีแล้วนี่นะนับตั้งแต่วันที่เขาและผู้เป็นน้องชายต้องกลายเป็นกำพร้าอย่างกระทันหันเช่นนี้ แต่การจะไปพักผ่อนของเตชินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเขาต้องนั่งสะสางงานที่ค้างอยู่ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ กว่าจะได้ล้มตัวลงนอนก็ตีสามกว่าๆของวันต่อมา เสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้นเบาๆบนโต๊ะข้างเตียง และค่อยๆเพิ่มความดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่มือใหญ่ๆจะเลื่อนมาปิดเสียงนาฬิกาปลุกนั้นโดยที่เจ้าตัวยังไม่ทันจะลืมตาด้วยซ้ำ
อืม
เจ้าของมือใหญ่ครางเบาๆในลำคอ เมื่อนาฬิกาปลุกเจ้ากรรมแผ่เสียงขึ้นอีกหนในไม่กี่นาทีต่อมา ตามมาด้วยเสียงทุบประตูปังๆของใครอีกคน
พี่เตชินครับตื่นหรือยังครับพี่จะตีห้าแล้วนะครับ ตื่นแล้ว
เตชินตอบรับเสียงงัวเงีย การพักผ่อนไม่เพียงพอติดต่อกันหลายวันทำให้ร่างกายของเขาแทบไม่อยากเชื่อฟังคำสั่งของสมอง คอยแต่จะล้มตัวลงบนเตียงนอนต่อท่าเดียว แต่กระนั้นเขาก็ฝืนความล้ายอมลุกจากเตียงจนได้
อีกสิบนาทีเดี๋ยวลงไป
เขาเอ่ยตอบออกไปอีก คว้าผ้าเช็ดตัวได้ก็เดินเข้าห้องน้ำไป ใช้เวลาทำธุระส่วนตัวสิบนาทีดังว่า ชายหนุ่มก็พร้อมแล้วสำหรับการเดินทาง
ให้ผมขับไหมพี่
เตชิตเอ่ยถามเมื่อเห็นสภาพของผู้เป็นพี่ชาย
ก็ดี
เตชินตอบพลางเดินขึ้นไปนั่งบนรถโดยมีเตชิตไปนั่งประจำตำแหน่งที่นั่งคนขับ
แวะเซเว่นซื้อกาแฟดีไหม ไม่ล่ะ เมื่อคืนฉันกินกาแฟไปหลายแก้วแล้ว
เตชินปรือตามาตอบผู้เป็นน้องชายก่อนจะปิดเปลือกตาลงอีกหน
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็นอนไปเถอะครับ
รถยนต์คันใหญ่เคลื่อนออกจากบ้านไปอย่างช้าๆใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเตชิตก็พาเตชินมาถึงด้านหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประจำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ถึงแล้วเหรอ
เตชินตอบรับพลางกับพริบตาทีๆไล่ความงัวเงียออกไปก่อนก้าวลงจากรถ ชายหนุ่มยืดเส้นยืดสายคลายความเมื่อยล้าอย่างสบายอารมณ์ กวาดสายตาไปรอบๆโดยอัตโนมัติแต่แล้วคิ้วของชายหนุ่มก็ต้องขมวดมุ่นจนแทบจะชนกัน เมื่อดวงตาสีดำสนิทไปปะทะเข้ากับร่างสมส่วนของใครคนหนึ่ง ในชุดเสื้อลายทิวมะพร้าวสีน้ำทะเลกับกางเกงสามส่วนสีขาว
นั่นมันผู้กองสลินนี่หว่า
เตชินพึมพำกับตนเองเสียมากกว่าจะเอ่ยกับผู้เป็นน้องชาย
ไหนครับพี่
เตชิตแกล้งเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ มองไม่เห็นเรือเอกสลินเสียอย่างนั้น หากหัวใจกลับเต้นแรงด้วยความลุ้นระทึกถึงเหตุการณ์ดีหรือร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ เตชิตปลายตามองเจ้าของร่างบางที่เพิ่งก้าวลงมายืนเคียงข้างเรือเอกสลินแวบหนึ่งก่อนเป็นฝ่ายเอ่ยตอบว่า
โลกนี้มันช่างกลมจริงๆเลยนะครับพี่เตชิน
เตชินอยากจะทำเป็นมองไม่เห็นเรือเอกหญิงผู้นั้นนักแต่เขาก็มิอาจทำเช่นนั้นได้ ด้วยเรือเอกหญิงมองเห็นเขาแล้ว และกำลังก้าวเร็วๆตรงมาเสียด้วย เจอกันอีกแล้วนะคะคุณเตชินนี่จะข้ามไปเกาะขาเหมือนกันเหรอ เรือเอกสลินเอ่ยถามเสียงเรียบ สองแขนแกว่งไกวไปมาอย่างสบายอารมณ์ ดวงตาคู่เรียวมองเจ้าของดวงหน้าครามคมที่ยืนปั้นหน้ายากแล้วได้แต่นึกขัน
ครับพี่สลิน
เตชิตชิงตอบคำถามนั้นก่อนที่ผู้เป็นพี่ชายจะทันได้ตอบว่ากระไร ดีจัง ถ้าอย่างนั้นก็ไปด้วยกันซะเลยดีไหม จะได้ไม่ต้องรอเรือเที่ยวต่อไปไง เอ๊กว่าเรือโดยสารจะกลับมาเทียบท่าที่นี่ก็คงราวชั่วโมงได้ละมั้ง เอ้าเรือมาโน่นแล้วรีบตัดสินใจนะนายเตชิตคุณเตชิน เรือเอกหญิงแกล้งพลิกข้อมือขึ้นดูนาฬิกา ก่อนหรี่ตามองคู่อริตลอดกาลอย่างเชิงว่าชายหนุ่มจะทำเช่นไรต่อไป
ไม่หรอกครับผู้กอง ผมขออยู่รอเรือโดยสารจะดีกว่า ผมไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นอภิสิทธิ์ชน
เตชินพูดจากระแนะกระแหนก่อนจะเปลี่ยนเป็นเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันกรอดใหญ่เมื่อผู้เป็นน้องชายตัวดีดันไปตกปากรับคำคู่อริตลอดกาลของเขาเสียนี่
ไปครับพี่สลิน
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปด้วยแล้วล่ะค่ะคุณเตชินเพราะคุณเองก็คงไม่อยากให้น้องชายนั่งเรือลำเดียวกับผู้หญิงหน้าไหนหรอกจริงไหมคะ เรือเอกหญิงเอ่ยเสียงสูง มองอีกฝ่ายอย่างผู้ถือไพ่แต้มเหนือกว่าก่อนเป็นฝ่ายเดินนำสองพี่น้องไปยังท่าเรือ สวัสดีค่ะพี่เตชิน พิมสุดายกมือขึ้นประนมไหว้ผู้สูงวัยกว่าแม้ในใจจะหวั่นว่าตนเองจะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บหรือไม่หากว่าอีกฝ่ายไม่ยอมรับไหว้เธอขึ้นมาแต่เมื่อคิดว่าถึงอย่างไรชายหนุ่มร่างใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็คือพี่ชายของเตชิตชายหนุ่มที่เธอรัก ความกล้าที่จะหน้าแตกก็เข้ามาแทนที่ลบเลือนความกลัวแต่แรกให้มาลายไป ฉันรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันทำให้เธอเย็นชาแบบนี้ เรื่องราวดีๆระหว่างเรา เธอยังจำมันได้ไหม เธอไม่เคยทำดีกับฉัน ไม่เคยมองหน้ากัน ไม่เป็นไร ฉันไม่เคยเกลียด ไม่เคยโกรธเธอ แค่อยากขอร้องได้ไหม แค่มองหันมาสักนิด ยามเราชิดใกล้ไม่ต้องใส่ใจ แค่อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็พอ เธอคงไม่เคยรู้ว่าทุกวัน ฉันยังคงเฝ้ารอ ให้เธอมองมาที่ฉัน แม้สักวินาทีในสายตาเธอก็ยังดี ไม่ต้องรักฉันก็ได้ไม่ต้องใยดี ขอแค่ให้ฉันแอบเก็บเธอไว้อย่างนี้ในใจ ก็พอแล้ว